การหนึ่งครับ ถ้าเราเนี่ยเอาดาบจะรู้นะครับ ไป ฆ่าไอ ตัว สีแดงนะครับ ก็คือบอส ไม่คือแอดมินนะฮะ ฆ่าลองดูนะครับจะเป็นไง ทุกคนจะเข้าใจนะฮะ นี่ครับ บอสตายแล้วฮะ บอสตายปุ๊บให้ทุกคนกดไปตรง นี้นะครับตรงนี้ กดไปปุ๊บดูที่คลัง นี่นะครับ จะมีนี่นะครับ ขน มังกร แล้วก็ พล ขนเสือดาว ขนพิษ แล้วก็ ขนแสงนะครับ นี่ แล้วก็โมจินะครับ แต่นี้ มีดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะดาบเรนโกคู คืออันนี้นะครับมันคือ Blox Fruits เถื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหาเล่นนะ หาเล่นคนโดน เกรียนแน่นอน